สวัสดีครับผมจากกูเกษตรฮอร์โมนครับพี่น้องครับนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็ มาพาพี่น้องมาเบิ้งนะผมสำหรับมันสำปะหลัง นะครับผม การการปลูกมันสำปะหลังนะครับผม ก็นี่นี่ก็จะเป็นอีกแบบนึง นะครับผมเป็นเป็นแบบ มันบ่แม่นแบบใหม่หรอกแต่ว่าเขาเฮ็ดกันเรื่อยๆอยู่แต่ว่าบางคนก็อาจสิยังบ่รู้นะครับผม ก็พาพี่น้องมาเบิ้ง มันสำปะหลังที่เอาต้นเอายอดเอาปลายนะครับผมที่ขาใบมาปลูกพร้อมนะครับผม ที่ขาใบมาปลูกเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้งว่าที่ขาใบแบบใด นี่นะครับคือ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยเนี่ยมีใบมาพร้อมเนี่ยแต่อันนี้ใบเขาล้นแล้ว อันนี้ปลูกได้ ไปได้ แปดเก้ามือแล้วแปดเก้ามือถึงสิบมือแหละประมาณนี้นะครับ ปลูกไปได้สิบมือพี่น้องนี่ใบเขาล้นแล้วนะครับผม ใบเขาล้นเองอันนี้คือปลูกค้าใบเลยนะครับ แล้วที่นี่พี่น้องเบิ้ง ติดนะครับเนี่ยเห็นบ่แตกยอดบ่เห็นบ่ แตกยอดนะครับเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ แตกยอดแบบนี้แตกยอดง่ายครับ แตกยอดง่ายพร้อมแตกยอดง่ายพร้อมนะครับ พี่น้องเบิ้งนะแตกยอด แตกงามพร้อม นะครับผมติดนะครับผมพี่น้องบางคนอาจจะยังบ่รู้ นะครับผม เราเป็นหยังนะครับผม นี่เห็นบ่ติดพี่น้องเบิ้งดีๆเนี่ยติดแล้วนะครับเนี่ย อันนี้คือใบเก่าเขาล้นเราเนี่ยติดนะครับ แต่ถ้าถ้าอยากให้ดีกว่านี้แนะนำว่าถ้ามีเวลาอาจสิบ่มีเวลาหรอกถ้าเฮาเฮ็ดส่วนหลายแบบนี้ อาจสิบ่มีเวลา เฮาเฮาก็ลิใบออกนะครับที่ดีนะครับผมแล้วตอนเอามาปลูกเนี่ยเฮาต้องตัดปลายออกนะครับ ตัดปลายออกนะครับผมเหมือนกับเฮาปลูกมันธรรมดาแหล้วครับ เนาะสับเป็นท่อนมานะครับผม เป็นหยังคือยังต้องปลูกแบบนี้เพราะว่า พี่น้องน่าจะรู้กันว่าราคาต้นพันธุ์มันเนี่ยแพงมากนะครับผมแพงมากบางคนซื้อมาปลูกแล้วก็ตายนะครับผม นี่ตอนนี้พี่น้อง เจอแล้งเมื่อกี้นี่อีกอย่างนึงเจอแล้งอีกแล้วต้นมันบ่ใหญ่นะครับผมต้นมันบ่ใหญ่หรอกเราบ่สามารถ ตัดเอาเฮ็ดท่อนพันธุ์ได้ได้บางคนดีตัดทิ่มแต่ว่าเราตัดเอามาปลูกแบบนี้ได้นะครับ พี่น้องมีต้นมันซ้ำนี่อยู่ ห้าหกไร่ก็ตัดเอาเบิดทุกต้นเนี่ยเอามาปลูกก็ได้ห้าหกไร่คือกันนะครับเขาก็สิปลูกเขาก็เยอะมาปลูกซ้ำเก่าประมาณเก่า เห็นบ่พี่น้องเป็นประโยชน์ บักหลายเลยนะครับถ้าเราเอาไปปลูกแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ เนี่ยแตกนะครับเนี่ย แตกยอดดีครับผม ครับแตกยอดดีเกิดแล้วครับพี่น้องติดแล้วนะครับผมตอนนี้ก็นี่ก็เป็นวิธีอีกวิธีนึงอาจจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องบ่หน่อยก็หลายอ่ะผมว่าเป็นประโยชน์หลายเลยสำหรับตอนนี้ในฤดูกาลนี้นะครับเพราะว่ามันสำปะหลังแพงมากนะครับผมแพงอีหลีพี่น้องเนาะแพงอันนี้เขาไปตัดเอามันนาเขา หรือว่ามันในไฮ่ที่ต้นมันใหญ่น่ะเอามาปลูกเลยครับปลูกเกิดนะครับผมแต่ว่า เนี่ยเห็นบ่พี่น้องเกิดอย่างดีเลยแห้งยอดเลยแห้งปลายเบิ้งเนี่ย ค่าใบค่าอย่างอยู่ใบร่นแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า คือ ต้องปลูกดินมีความชื้นนะครับผมดินมีความชื้นแล้วก็ ช่วงแนะนำเป็นช่วงฤดูฝนนะครับผมเพราะว่าอากาศมันจิบ่ร้อนนะครับผม ถ้าอากาศร้อนน่ะก็บ่แน่คือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแนะนำเป็นช่วงนี้ฤดูนี้ก็โอเคช่วงฤดูฝนเขาเนี่ยบ่พี่น้อง เกิดแล้วพี่น้องเกิดอย่างดีเลยนะครับเกิดดีพร้อมแล้วระบบรากโคตรแบบดีพร้อมนะครับเนี่ย แต่ต้องปลูกในความชื้นนะเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเนี่ยเห็นบ่เกิดบ่ยังงามเลยเขียวๆเนี่ยเห็นบ่ล้ำยังเขียวๆแตกยอดแล้วนี่ เอาครับผมถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเมื่อเก่าครับไว้เป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปนะครับถ้ามีอย่างก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผม คลิปนี้เป็นประโยชน์กับพี่น้องหลายเลยล่ะเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมการปลูกแบบใหม่เฮานะครับผม เพื่อที่จะปรับ ปลูกแบบใหม่แบบนี้มันปรับเข้ากับธรรมชาติตอนนี้ แล้ง ต้นพันธุ์แพงปรับเข้ากับทุกอย่างนะครับปลูกแบบนี้ เอาครับผมพี่น้องที่กำลังฟันทิ้งอยู่ ในมันในนาในอย่างเนี่ยเอาเบิ่งคลิปนี้นะครับผมเอาไปเฮ็ดได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้จากกุ๊กเกษตรฮอร์โมนก็สวัสดีครับผม